แต่ดอกเต็มต้นพี่น้อง
เนาะสีไม่สดใสเลยโป๊ยเซียนแดงน่ะ
เออ
ขนาดเอาออกแดดแล้วทำไมสีไม่สวยอ่ะ
มันแก่แล้วไงมันต้องรอชุดใหม่ออก
อืม
ที่จังได เพราะมันออกมาแรกๆมันก็เป็นสีอะไร
ชมพู
แต่มัน แก่แล้วมันก็จะร่วงมันก็จะสีอย่างนี้แหละ มีแต่ดอกเต็มต้นพี่น้อง ว่ามีอัน ใบ ต้นหนึ่งมีใบอยู่จุ่มหนึ่งจ้ะ ก้านหนึ่งอ่ะ นอกนั้นเป็นดอกเบิดจ้ะพี่น้องเอ้ย มาทายเพิ่น ตอนดอกเพิ่นเริ่มไหวแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะโป๊ยเซียนหรือว่านเศรษฐีนะคะ คุณนะเป็นหอดกอเป็นหอดไต้กอไต้อันนั้น สีเหลืองครีม นวลนวลเมื่อแก่แล้วเพิ่นก็จะออกเขียวหน่อยจ้ะพี่น้อง แต่สีแหลกๆเพิ่นนี่สีเหลืองครีม นวลนวลเลยเด้อจ้ะ สวยมากจ้ะพี่น้องเพิ่นปลูกได้ สวยงามมากเห็นบ่ หาใบก็ไม่มีมีแต่ดอก ส่วนอันนี้เพิ่นก็จะเริ่มวายแล้วเด้อจ้ะสีจะบ่แดงสดปานใดสีจะออก ขมุกขมัวเนี่ยแต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่ดอกใหญ่มากนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ ว่านเศรษฐีหรือว่าต้นโป๊ยเซียนเฮาก็ฮู้จักกันดีแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าอยากเอามาให้ส้มว่าเพิ่นปลูกได้ ดูแลอย่างดีจ้ะเพิ่นใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพ เท่านั้นเด้อค่ะสวนของเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักจุลินทรีย์น้ำหมักค่ะพี่น้อง มันก็จะได้ดอกไม้ที่ สดชื่นสวยสดงดงาม ที่มาถ่ายพืชผักสวนครัวของเพิ่นละจ้ะตอนนั้น ตอนนี้ก็มาถ่าย
พลิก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 
ดอกไม้พืชผัก ในสวน นี่คืออะไร
หางกระรอก
ไหนหางกระโหลก
นั่นแหละแดงๆนั่นใช่ไหม
โอ้ยอันนั้นเคยลงแล้วตัวนั้น
โอ้
ลงต้นนั้นนะ อันนี้คืออะไรพี่น้องทายเอาเองเด้อสมุนไพร
ปลูกไว้เป็นยา
สมุนไพรเอาไว้เป็นยาเด้อนี่พี่น้อง เพิ่นก็มีคือการสวนเพิ่นบ่แพ้ไผเด้อจ้ะ เนี่ย มีตั้งสามต้น ไปอยากได้มาใส่ต้มไก่ต้มกาก็เอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ ทำให้คลายเครียด สมุนไพรชนิดนี้
อันนี้ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย
เพื่อนๆก็คงจะรู้จักกันดีจ้ะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้
สวยอยู่สวยอยู่เพิ่นปลูก
เล่นอะไรกันนักกันหนา
แต่ว่าหนาแรงเพิ่นก็จะยุบแน่ละเนาะแต่ขนาดใบกระท่อมอยู่บ้านนะเพิ่นก็ยุบใบร่วงเบิดกำลังแตกยอดใหม่จ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้อัปเดตบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพิ่ง สำหรับใบกระท่อมของเรานะจ๊ะ แต่ว่าอัน หมาไปขวดตายต้นหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยคอยเราเงืด เงืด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 น้ำใจหมา <laughs> น้ำใจหมา
โอ้ยร่วงหมดแล้วพริกพริกร่วงหมดแล้วอากาศร้อน
เมืองบักพริกบ้านเพิ่นก็ใส่ย่อยด้วยจ้ะ มึงที่ไรพี่น้อง หน่วย ขาวเต็มต้นมีแต่หน่วยใหญ่ๆด้วยจ้ะอืม
ปลูกใส่กระสอบบอกนะ
อืม ไม่ได้ปลูกใส่มึงมดมันเจาะนะเนี่ยต้องเอายามาฉีดมัน
มีมดบ่มีมดอืม
ยาอันนั้น ยา สมุนไพรยาสวกสะเดาพวกข่า ตำใส่กันแล้วก็มาฉีดตำใส่กันใส่น้ำก็มาฉีด นี่ พริกพริกบานได้จ้ะพี่น้องบางที เป็นแต่กินกับแหนมแสบเนาะ ขาวอลองช่องอยู่ เม็ดใหญ่น้ำเด้อจ้ะ เป็นปลูกไว้ ในกระสอบ ปลูกพริกในกระสอบก็ได้ผลเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปลูกใส่อย่างอื่นเด้อนี่ กระสอบเพิ่นเลี้ยงไร่อยู่เห็นบ่ พื้นที่เพิ่นใส่แค่พื้นที่บริเวณหน้าบ้านเพิ่นค่ะ จะถ่ายให้ดู แค่หน้าบ้านนะคะ สามารถปลูกทั้งพืชสมุนไพรปลูกทั้งพืชผักสวนครัวผุนสวนครัวเพิ่นอยู่ทั้งผุนจ้ะ สวนครัวแล้วก็ ปลูกไม้ ดอกไม้ประดับ ปลูกพืชพวกวานพวกบอนพวก มีเบิดทุกอย่างเนาะจ้ะ ว่านหางจระเข้ ก็มีจ้ะ ทางนี้หางจระเข้ แล้วก็พืช ต่างๆหางจระเข้สวย สวยอยู่อะโลเวล่า นะคะ พี่น้ อันดอกไอ้กล้วยไม้แคทลียาก็มาทายบ้านเพิ่นนี่ละจ้ะ ตอนนี้ยังบ่เป็นช่วงออกดอกเนาะค่ะ สำหรับ พืชผักในสวน คุณแม่คำผองพร้อมวงจ้ะ ของบ้านนั่งอยู่คุณจ้ะ <laughs> สื่นส้มสวนยามมื้อเช้า ขี่รถผ่านมาเลยมาแวะทักทายเพิ่นพี่น้อง หลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้จะเป็นหนาแล้งเพิ่นจะบ่ทันงามปานใดแต่เพิ่นก็เอาใจใส่ดูแลดีอยู่ค่ะ พืชผักในสวนเพิ่นก็กำลังเกิด หลายอยู่จ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจ้ะ สวัสดีค่ะ